สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอเดียอีกคือเก่าครับวันนี้มานึ่งป่าวันนี้นึ่งป่า นึ่งป่าแจ่วมะกอกเอา ถ้าเบิ่ง ส่วนผสมก็มี ใบมะกรูด ตะโหชีคือ กระเทียม รากผักชี อันนี้เราไปตำ เอาไปตำ คือเละๆจักน้อยแล้วก็ เอามา หมักปลา ถ้าเบิ่งอีก ปลาคอตัวใหญ่ๆ ปลาคอใหญ่ ดูสิคือ ลงไป กระเทียม ดูสิคือ ใบมะกรูด รากผักชีไม่ต้อง ไม่ต้องไป หั่นมัน ไม่ต้องไปซอยมันซื้อ ตำ ปึ๊บประมาณนี้ครับ ปั๊บ พอแล้วสมีปั๊บ ปลา หมักเข้าไป ปั๊บ ตัวปลา ผักของเราก็จะมีผมจะใส่ผมจะซื้ออันผักห้าวก็ได้ละ เบอร์ เตยหอม อันนี้กระเจี๊ยบของมะเขือ มะเขือมุ้ง มะเขือเล่นี่มะเขือเล่มะเขือ ผัก ผักนี่เขาไม่ได้อันไหนเพื่อเพื่อเยอะเยอะกินเพื่อละซื้อเลย หนึ่งมาวันนี้ จัดจาน หนึ่งลงปลา นะวันนี้เข้ากัน แบบ หนึ่งได้ปะนี่ ซื้อเตยหอมลงไป เบอร์มะกรูดทีมซื้อ ซื้อหลายๆ เดี๋ยวซื้อหลายๆ เบอร์มะกรูด โหข่า ปั๊บ ปลา ปั๊บ มันจะหด ซื้อลงไปวันนี้ผักกาดผักเผือเยอะเผือละซื้อนี่ มะเขือ ซื้อลงไป ปั๊บ
Finish? Oh, sorry.
ปั๊บซื้อลงไป อืมผักขึ้นมานี่ มันยังระยอบ ผักนะ ซื้อรูด นี่ เพื่อเราอยู่ไฟ ปั๊บ กระเจี๊ยบบ่เขาห้อง เขาห้องกระเจี๊ยบบ่ แต่ว่าผู้ไทยเขาไม่ได้ผู้ไทยเขาจักห้องเพลอนี่ ผู้ไทยเขาจักห้องเพลอเขาห้องว่าซื้อบุอื้อจัก ซื้อลงไปเยอะเพลอซื้อนี่ทีมซื้อรถ ลำไร มันยังละมันยังละยอบซุมนี้นะ ผักซุมนี้นั่น นี่ โปกลงไปผักหลายๆ แบบนี้ อืม โหระพา เงียนลงไป ผักชีต้นหอมเยอะเพลอละซื้อ นี่ มายังอะลงมายังอะยอบเนี่ยปั๊บ อืมเงียน ผู้ใดของห้องเงียน รอยี่สิบห้านาที เรามาดูกัน ถ้าอีกสิบสามห้านาทีอย่างมาเบิ่ง นึ่งเข้ากับนึ่งนี่เลย นี่นี่นะ ก็ขั้นตอนต่อไป เจียวมะเกาะมาดิ เจียวมะเกาะได้ซื้อเกลือซะก่อน โคเจียว อืม จะเขาซื้อไอ้เผือผู้เฒ่าเขาว่าซื้อ หลายโพด พอละ เริ่มได้ที่แล้วครับ ก็ต้องขลุ่นไปตลอดได้ น้ำหน้ำไม้เอาพอละ ปิดขูดแจ่วแล้วแล้ว กระเทียมนี่ ถ้าเกิดอะไรน่ะ อันนั้นน่ะ ดังไฟ ดังไฟปิ้งเจียวมันจังหอม อ่ะกระเทียมแบบนี้ เอาว่าสามีละ นี่ ครับพอ หอมแดงวันนี้ เชียวโอ้พ่อ ไม่ซื้อหลาย รุ่น แต่สามีก็พอ นี่ เอ้ย นึ่งป่า อายหึนสดสด เป็นไดเป็นเลือบ่แล้วจะเคยได้ยิน มามันจัดจาน ไปทาสเต๊ะ มา เป็นเลือสำบายจื้อ ชีบเลยมะเขือเบิ่ง หอมแห้งกระเทา อู้ อายขึ้นสลูดสลูด ได้การกระเทา อย่าเอาอย่าเอาเปื่อยหลายเนื้อปากเลยเอาพอสามีละ มันจังเป็นตะกินเปื่อยหลายมันก็ไม่เป็นตะกิน เรียบร้อยบัดนี้ มือหนึ่งป่ามะเขือ ผักสดผักนึ่งมีเบิด ได้เบิด เดี๋ยวกินเพลอเลิกกิน เอ็ดแก้วมาเกาะวันนี้เสือแก้ว เสือแก้วลงไป เสือแก้ว เครื่องที่เข้าโคนะ นี่ เอามาซื้อเลย ตามโฮมเดียวนี่มันนี่ หมูนุ้ยปุ้ย ตามโฮมเดียวลงไป ไอ้เจียวมาเกาะไอ้เจียวมาเกาะเจียวมาเกาะ เขาห้องว่าย่ามนี้ย่ามมาเกาะก็เลย ไอ้เจียวมาเกาะเดี๋ยวเอา ตำก่อนจากท่าเบิ้ง มันตำไปดิ เอาพอสมัยแล้วนี่ มาวันนี้ ปรุง นี่อาหารตามฤดูกาลมะเกาะยามนี้ยามมะเกาะ เสื้อมะเกาะ นี่ นี่ละเจียวมะกอกพูดขวา เศร้าขวาจับกลาก ย้องย้องยิง เขา ตาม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 แบบนี้ ขาดไม่ได้เลย ประเด็ก ต้อง ติดต้นไหนนี่ นี่ ประเดะมันต้องประเดะต้นนี่ บ้า ได้การกระเทาเสื้อน้ำจะน้อย พอ พอเสื้อหลายๆ สรุป หนึ่ง สอง สามพอ เสื้อลายเสียบหลาย มีเสื้อมีแซบเลย มะนาวซื้อน้ำได้ คือมันส้มๆ จากน้อย นี่ ใส่จากน้อย บัดจ้าได้การกระเท้าวันนี้ โซกน้อยโพด เอาพอติดไปละ นี่ เรียบร้อยครับแจ่วมะกอก นี่ จำเอาไป เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแจ่วมะกอกนึ่งปลา
ปรากฏว่าโดนยิงสวนมาสี่นัด
นี่ จัด